โอน
หืม
เดี๋ยววันนี้พ่อพาไปนั่งเรือไปเปล่า
เฮ้ย
ไปนั่งเรือตกหมึกไปป่ะ
หืม
ไปทะเลไปไหม
เฮ้ย
ไปนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นรถไปทะเลโอเคป่ะ
อืม
ไปนั่งเรือไปตกหมึกนะ
เอ๊ะ
แต่ว่าโซนตกไม่ได้เดี๋ยวเบี่ยวอ่าเดี๋ยวเบ็ดมันเกี่ยวมือเอาดูพ่อโอเคไหม
เอ๊ะ
โอเคโอเค อยากไปดูทะเลเปล่า
อือ
อยากไปไหม
ทำให้
โอเค
ทำให้ให้ช่วย
ไบค์ก็ไปด้วยนั่งเรือสปีดโบ๊ทโอเคเปล่า
ให้
นั่งเรือเลย
ให้ขอใครช่วย
ชอบไหม ชอบไหม
อ้าว
โอเคเดี๋ยวเล่นก่อนแล้วก็ค่อยไปนะ โอเค เดี๋ยวพ่อจะพาไปทะเลไปเปล่า
ขอยืมโทรศัพท์ได้ไหม
ไปพาไปทะเลไปเปล่า
ไป
พาไปตกหมึกไปไหม
ไป
แล้วก็นั่งเรือด้วยไปไหม
ไป
โอเคไหม
ขอดูสภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไบค์กับน้องโซก็จะไปตกหมึก
เห็นไหม
โอเคไหม เดี๋ยวเราจะไปกันเดี๋ยวแม่ไปรอที่นู่น
ขอลองงออยากดูสับพ่อ
อ่ะแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน อ่าอ่า
ขอดูหน่อยนะ
อ่าแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อพาไปตกหมึกก่อน
ขอดูสับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไมไม่ให้ขอดูสับให้ที พ่อให้ที
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแม่ก่อนโอเคไหม
รอแม่ก่อน
เดี๋ยวรอแม่แล้วเราก็นั่งเรือกัน เห็นเรือไหม
เห็น
นั่นน่ะ
เรือเต็มมากเลยมีเรือใหญ่มากเลย
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปฝั่งนั้น
ใช่ เดี๋ยวแม่มาเราก็ขึ้นเรือกันโอเคไหม
โอ้โห ดูตรงนั้นเดี๋ยวคนเยอะมาก
ใช่ นี่
ผีเสื้ออะไร
เดี๋ยวเราขึ้นเรือไหนไหนเลือกเรือได้ลำไหน
นั่น
ลำไหน
ลำนั่น นั่น
โอ้เต็มเลย
ลำนั่นเต็มมาก
อืม
เลยพ่อเจ้าหนูอยากไปอ่ะ
เดี๋ยวรอแม่ก่อนนะคะ
หนูอยากจับปลาหมึกด้วย
โอเคเดี๋ยวเราไปจับปลาหมึกกัน
หนูไปก่อนนะเลย
ไปเห็นนู่นไหมนู่นอ่ะ ตรงนั้นน่ะที่เราจะไปขึ้นที่เราจะไปตกหมึกกันน่ะนั่นแหละ
เห็นแล้ว
นั่นแหละกลางทะเลนั่นแหละเราจะไปตกหมึกกัน
พ่อจะอ่านออกไหมเขาพูดอยู่ได้ยินไหม
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาพูดเขาพูดว่าเขาบอกว่ามีอะไรถามไหม
มีอะไรถามไหม
ใช่เขา เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่ามีอะไรได้ถามไหม เหมือน
ไปไปยิงเกาะน้องโซนเนี่ยพ่อได้ถ่ายด้วย
โซนนั่น โอ้ ไหว ไป ใช่ค่ะถ้าเจ๊หนูอยากขึ้นตรงนั้นน่ะ
ป้ายพัทยานู่นนะ
ใช่ตรงนั้นเขาก็ต้องขึ้นสูงดิ
โอ้
อยากขึ้นไหมอ่ะ
มันไกลมากเลย
เจ้าพูดอะไรไม่ค่อยแค่ตื่นตอน แค่มาตรงนี้มันจะหาเจอมัน
ป้ายมันอยู่สูงมากเลย
ใช่
โอเค เดี๋ยวเด็กยืนรอแม่ก่อนนะ
โอเค
โอเคไหมโซน
โอเค
โอเค เดี๋ยวแม่มาเราไปกัน โอเคไหม
เย้อย่าไปเรือก่อน้เดี๋ยวขอไปเรือก่อนได้ไหมจะไป
เย เดี๋ยวรอก่อนไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
ไปเรือก่อนกับจับปลาหมึกใช่ไหม